กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็จะมา reacting คลิป Player ซ่อม Blue เนาะครั้งที่แล้วเราดู Player ซ่อม Green ไปแล้วเนาะที่ไอเลสมันหัวเราะเยาะที่ Green เนี่ยว่ากำลังผลักของหนักแล้วเราก็ทักว่าสอนเด็กอะไรเนี่ยนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็ไม่มีอะไรจะบอกนะ นอกจากที่เราจะคือเราจะมาบอกนะคะทุกคนว่าถ้าเกิดทุกคนยังไม่รู้นะคะว่าถ้าเกิดทุกคนเพื่อเราสร้าง คิว แอนด์ เอ ในอนาคตแล้วทุกคนจะมาถามว่า โอ ซี ของเราคือตัวอะไรป้ายว่า โอ ซี ของเราเป็นหุ่นยนต์หมดเลยเว้ยหุ่นยนต์ผู้หญิงหมดเลย ทุกคนเห็นแค่ประมาณสองสามตัวใช่ไหม โอ ซี แล้วแต่คลิปที่มันไม่กินสกรีนนะคะทุกคนคือมันก็คือเพลง Data นะแต่ว่าเรา แต่ว่าความจริงคือนางผมยาวกว่านี้นะแต่ว่า มันเห็นแค่นั้นเดียวว่าเราจะเอารูปเต็มมาแล้วเราจะอ่ะทีนี้อ่ะแล้วเราก็จะสร้างหนังอีกหนังนึงนะแต่เราไม่รู้เราจะไปขอผู้สร้างก่อนเปล่าเราจะสร้างที่มันเป็น Rainbow Friends Animation เว้ยแต่เราจะใส่ตัวเราลงไปด้วย เป็นคล้ายๆหนังอันหนึ่งอะค่ะที่เป็น Rainbow Friends Movie ว่างั้นแต่มันจะใส่ตัวเราไปด้วยไอ้บูว่าหยุดหยุดพูดเถอะเดี๋ยวขึ้นไปพูดตอนท้ายคลิปโอเคอ่ะอ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม
I wonder if he's here. Oh, are you okay, dude? He woke up! Ugh. Please, don't hurt me!
I can barely breathe. It hurts pretty bad.
What's going on?
Uh, can't you see my body? Uh,
Um...
คือเราสงสัยว่าใครทำบลูนะคะเดี๋ยวเราต้องรอดูให้จบก่อนว่าเราจะรู้ ว่าอาจจะรู้ว่าใคร
I think I
uh,
ทำ
gotta go. See ya!
don't leave me in here, please.
สงสารดูหน้ามันดิทุกคนสงสารใครมากกว่ากันอ่ะครั้งนี้จะไม่เปิดคำบรรยายให้แล้วนะเพราะว่าสำหรับคนที่อยากจะแคปรูปไปเช่นเราเดี๋ยวมันจะบังเนาะ
I dodged a bullet, but I can't leave him here. I'm back. You swear you'll behave?
I swear I will. Pinky promise.
Fine.
<laughs>
Deal.
Take this. It's getting worse. Hurry.
Oh no!
Oh no, I think I'll.
What?
เรียบร้อย
What do I do? Let me look for a light bulb.
น่าจะซ่อมยากกว่ากรีน ปะ
With the right materials, I can bring him back to life. Yay! Hang in there, Blue. I'll fix you. All right, all right. A little bit here and a little bit there. Just a few arrangements and... Ta-da! Uh, his leg is still missing. I miss hanging with my friend Blue. Uh, what is
เฟนออเกเฟนออเกคิดดีๆเฟนออเกเฟนออเก
he doing here? Oh no, I think he saw me. The missing piece. Come on, come on. Huh.
ชิปละชิปละชิปละตืดชิปละทำมีมได้ฮาฮาแต่ต้องใส่คำว่า HornstrompGames ไปด้วยนะ
Uh-oh. Ah, you're coming with me. Got it. Huh? Sorry, got things to do.
ทุกคนได้ กินตลกมากนะ
I gotta hurry.
ใครแคปทันมั่ง
Come on, come on. I can do this. Let's get to work. Time to show off my skills.
ทุกคนเลยคิดว่า time to show up my skill
You'll be done in no time, my friend. Gotta cut this. <laughs> Looking kinda
ทุกคนเห็นเมื่อกี้ป่ะ ทุกคนใครใครมองทันบ้างมันบิดเป็นรูปอะไรบอกได้นะ คอมเมนต์บอกเราเลย
อะไร
อ้ายกำลังใน acting คลิปนี้อยู่แล้วเพลเยอร์ดูมันหมุนสายไฟเป็นรูป Among Us ดิ
ในคอนโดมุงคุส
ใครใครเห็น Among Us บ้างก็คอมเมนต์มาได้นะคะ Among Us
sus. Phew, that was exhausting.
อ่ะทีนี้น้องเรามาดูด้วยแล้วนะคะ
All right, let's finish it. <laughs>
เย้
Beautiful.
เย้เย้คุณเห็นเมื่อกี้ใช่ไหม
ที่สำคัญจูบเท้า
ฉันโหลเท้าเหยียบอะไรมาบ้างเหรอ
Ah, what are you doing to my body, Blue?
เรียบร้อยฉีกหนังหัว
You'll pay for what you did to him!
ฉีกหนัง หัว
Nobody player!
Ah, no! Whoa! Maddie!
โอ้โห
What the?
น่าสงสารเว้ย
I can't even believe this.
You're alive! Look at you!
วิญญาณจากไปพี่รับไม่ได้ to
คน ดูนี่แหละรับไม่ได้
I don't know why
คนดูนี่แหละรับไม่ได้
เอาไปลง เอาไปลง TikTok ดีกว่า เดี๋ยวต้องใส่เอาสับเกมไปด้วย
You made it, bro!
Uh,
You're gonna pay for this!
wait, he's the one who repaired me.
Oh, sorry.
It's fine.
How's you?
หน้าแดงด้วยเว้ย
Uh, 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 uh.
Careful! Baby steps, Blue. Hold on.
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะอะไร
Um, uh, perfect.
หางบก
<laughs>
Very well done, Bad. He's right behind me, isn't he?
โอเค ขออนุญาตจบแค่นี้นะคะ ทุกคนสามารถไปดูคลิปนี้ได้
เหนือเป็นเกย์ เด็กชายเหนือเป็นเกย์
โอเคแค่นี้